สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาต่อเกี่ยวกับเรื่องของชั่วโมงที่แล้วนะคะ สินค้าและบริการในชีวิตประจำวันนะคะ ทีนี้เราเรียนเกี่ยวกับความหมายของสินค้าแล้วก็บริการไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจารย์จ๋าจะมาสอนเกี่ยวกับการแบ่งประเภทของสินค้าและบริการว่ามีกี่ประเภทนะคะ แล้วก็และเราจะใช้สินค้าและบริการนั้นๆ ให้คุ้มค่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เด็กๆ เด็ก ๆนะคะ ช่วยกันตอบคำถามของอาจารย์จ๋าต่อไปนี้นะคะ วันนี้นักเรียนใช้เงินซื้ออะไรไปแล้วบ้างคะ อาจจะเป็นของกินหรือว่าของใช้ก็ได้นะคะ ลองตอบกันมาดูนะคะเด็กๆ และสินค้าที่นักเรียนสามารถซื้อเองได้มีอะไรบ้างคะ ลองตอบกันมาดูนะ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตรอบๆบ้านหรือว่าโรงเรียนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีร้านค้ามากมายเลยนะคะ ในชุมชน ซึ่งมีทั้งการขายสินค้าแล้วก็บริการทั่วไปดังนี้ค่ะตัวอย่างนะคะ ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ เวลาที่เด็กๆเข้าไปซื้อของในเซเว่นนี้นะคะ อาจารย์ก็สำรวจมาแล้วเนาะ เพื่อนๆเราช่วยกันตอบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซื้อขนม นม เครื่องดื่มต่างๆนะคะ หรือว่าอาหารจะเป็นพวกไส้กรอกหรือว่าซาลาเปาค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นร้านขายของชำค่ะ ร้านขายของชำนะคะ จะตั้งอยู่บริเวณแหล่งชุมชนนะคะ ที่เราอาศัยอยู่หรือว่าบริเวณหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ ก็จะมีขายทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ ข้าวของเครื่องใช้นะคะ ของแห้ง หรือว่าน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆ ของใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ผงซักฟอกแปรงสีฟันยาสีฟันค่ะต่อมานะคะจะเป็นตลาดนัดหรือว่าตลาดสดค่ะ ซึ่งในตลาดนัดเนี่ยก็จะมีสินค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินนะคะ หมูเนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่หรือว่า ผักผลไม้ต่างๆนะคะ ให้พวกเราเนี่ยได้ไปจับจ่ายใช้สอยกันนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำกับข้าวนั่นเองค่ะ สินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต อาจารย์ก็ยกตัวอย่างเช่น สินค้าประเภทที่ใช้ทำความสะอาดร่างกายค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าที่จำเป็นสำหรับทุกคนเลยนะคะ ที่ต้องซื้อมาไว้ ใช้สอยในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อมีสุขภาพอนามัยที่ดี เช่น ยาสีฟัน แปรงสีฟัน สบู่ แชมพูสระผมนะคะ เนื่องจากร่างกายของคนเราเนี่ยค่ะ ทุกคนจะมีการขับของเสียร่างกายออกมาอยู่ตลอดเวลา เช่น น้ำมูก น้ำลาย เหงื่อนะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยมีกลิ่นตัว กลิ่นปาก และไม่สะอาดค่ะ ในการชำระหรือกำจัดของเสียดังกล่าวนี้ จึงจำเป็นต้องใช้สินค้าประเภททำความสะอาดร่างกายเหล่านี้ เป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ เพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อโรคที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและร่างกาย เช่น โรคผิวหนัง โรคเกลื้อน โรคเชื้อรา และโรคในช่องปากค่ะ ซึ่งวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสินค้ากลุ่มนี้นะคะ ส่วนมากเนี่ยจะได้จากการสกัดพืชพันธุ์ธรรมชาติต่างๆค่ะ เช่นมะกรูด มะนาว น้ำผึ้ง และดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนั้นนะคะ สินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะ ปัจจุบันนี้เลยก็คือแอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัยค่ะ ทุกบ้านทุกครัวเรือนนะคะ ต้องมีติดบ้านไว้เสมอนะคะมานะคะ ร้านเครื่องเขียนนะคะ ก็จะมี ดินสอยางลบปากกานะคะ ดินสอสี รองเท้ากระเป๋าชุดนักเรียนต่างๆนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถไปซื้อสินค้ากันได้ค่ะส่วนใครนะคะที่มีฝีมือในการทำอาหารที่อร่อยนะคะ ก็สามารถเปิดร้านข้าวขายได้ ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าร้านขนมต่างๆได้นะคะนอกจากนั้นนะคะยังมีร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาไว้ให้บริการแก่คนที่ต้องการนำตู้เย็นทีวี ไมโครเวฟหม้อหุงข้าวอะไรก็แล้วแต่ที่เสียแล้วนะคะ สามารถมาซ่อมได้ค่ะทีนี้เรามาดูนะคะ การใช้เงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการนะคะ ก็เกิดจากความต้องการและความพึงพอใจของผู้ซื้อ นักเรียนจึงควรตัดสินใจนะคะ เลือกสินค้าที่จำเป็น แล้วก็มีประโยชน์เท่านั้นนะคะ ต่อมาการที่เรานำสินค้าใดๆมาขายนะคะ ผู้ขายเนี่ยจะต้องคำนึงถึงความต้องการของผู้ซื้อด้วยค่ะ ว่าต้องการสินค้าอะไรบ้าง และต้องการใช้บริการอะไรบ้างค่ะทีนี้เรามาดูการแบ่งสินค้าและบริการในชีวิตประจำวันนะคะ เราแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ค่ะเด็กๆหนึ่ง สินค้าและบริการที่ได้มาโดยไม่ต้องใช้เงินซื้อค่ะ ซึ่งสินค้าและบริการที่ได้มาโดยไม่ต้องใช้เงินซื้อได้แก่สินค้าและบริการที่มีผู้อื่นนำมาให้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือพี่แบ่งขนมให้น้อง เด็กๆลองสังเกตเด็กผู้ชายสิคะ ในมือเนี่ยถือถุงขนมหลายถุงเลย แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ได้ยื่นถุงขนมให้กับน้อง นั่นหมายความว่าน้องเนี่ยไม่ต้องใช้เงินในการซื้อสินค้าเลยค่ะ เพราะว่าพี่เป็นคนให้นั่นเอง อย่างที่สองนะคะ ลูกให้ของขวัญแม่ค่ะ ในภาพนี้ก็จะเป็นภาพวันเกิดของคุณแม่นะคะ ก็มีลูกให้ของขวัญมา ซึ่งของขวัญที่ลูกให้นั้นคุณแม่รับมานะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อนั่นเองค่ะ เพราะว่าลูกเป็นคนให้ตัวอย่างที่สามนะคะ แลกเปลี่ยนสินค้าแบบสมัยก่อนค่ะ การแลกเปลี่ยนสินค้าแบบสมัยก่อนนะคะ ก็คือบ้านใครปลูกข้าวนะคะ หรือว่าบ้านใครเลี้ยงไข่ไก่ ก็เอาข้าวเนี่ยมาแลกกับไข่ไก่ได้ หรือใครเลี้ยงปลา ใครเลี้ยงหมูก็เอาปลากับหมูมาแลกกันได้ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างสินค้ากับสินค้านะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้เงินซื้อมาเลยค่ะและตัวอย่างการบริการที่อาจารย์จ๋านำมาให้เด็กๆดูนะคะ ก็คือห้องสมุดประชาชนค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะ สามารถเข้าไปใช้บริการได้เลย หรือว่าประชาชนคนทั่วไปเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย สามารถเข้าไปศึกษาอ่านหนังสือหาความรู้ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูสินค้าและบริการประเภทที่สองนะคะ ก็คือสินค้าและบริการที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อค่ะก็ต้องขอพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินนิดนึงนะคะ เงินเนี่ยเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและก็บริการนั่นเองค่ะ เวลาที่เราจะไปซื้อของเราก็ต้องนำเงินไปจ่ายสินค้าที่เราซื้อนะคะ หรือว่าบริการที่เราใช้ด้วยค่ะ เรื่องสุดท้ายของเราค่ะ เรื่องที่สามนะคะ การใช้ประโยชน์จากสินค้าและก็บริการอย่างคุ้มค่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ คือการใช้สินค้าให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสีในภาพนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามีแท่งเล็กมากๆนะคะ ก็ยังสามารถใช้ได้ค่ะ หรือสมุดนะคะ เราควรใช้ให้หมดเล่มก่อนที่จะเปลี่ยนเล่มใหม่นะคะ กระดาษหรือว่าดินสอนะคะ ผลิตจากทรัพยากรธรรมชาติก็คือต้นไม้ ถ้าเราใช้โดยที่ ใช้ไปอย่างไม่คุ้มค่าหรือว่าสิ้นเปลืองเนี่ยเราก็ต้องตัดต้นไม้เพิ่มขึ้นค่ะดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามแต่นะคะที่เราซื้อมาเนี่ยเราจะต้องดูแลรักษานะคะแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะคะเด็กๆ